เอา โอ บี ดี ทู จะไม่มีสัญญาณหลายรอบจริงครับแต่ว่าการขับขี่ปกติเปลี่ยนเกียร์ดีมากเลย ครับ เปลี่ยนเกียร์ที่รอบไม่สูงนะครับ ไม่ลากเกียร์ หนึ่งสองสามสี่ขึ้นปกติ รถคันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ ไม่ได้ขับมาเป็น เดือนๆแล้วมั้ง <laughs> แบตมือสองลูกนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับเอาไปใส่รถกระบะสตาร์ทได้เอากลับมาใส่รถเซียสก็สตาร์ทได้ น่าจะไม่ได้ใช้มา สองเดือนได้มั้งนี่ แบตมือสองลูกนี้ผมจับมาดี ซี ซี เอ ดีมากเยอะดี แต่ว่ารถคันนี้มันอืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าท่อแวคคัมอะไรยังไม่ดี ควันดำปุ๋ยๆออกมา ผมว่ากะว่าหมดหน้าฝนนี่ก็จะรื้อใหญ่ ทำท่อแวคคัมทำสายไฟใหม่ไม่รู้สายไฟมันขัดในหรือเปล่า เกียร์สามกำลังจะขึ้นเกียร์สี่ มาแล้วขึ้นเกียร์สี่แล้ว กล่องเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ ไม่ได้ซ่อมซ้ำเพราะเอามาใส่ test แล้วโอเควิ่งได้ปกติ แต่ตอนแรกมันไม่มีสัญญาณมาที่กล่อง อี ซี ยู จริงแต่ขับขี่ปกติคล้ายๆกล่องที่สวนผึ้งนะครับของอาจารย์โชติเหมือนกันเลย จับสัญญาณ โอ บี ดี ทู ไม่ได้แต่วิ่งได้ปกติดีนิ่มเลย อันนี้เหมือนกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปวัด โอ บี ดี ทู อีกทีนึงนะครับ แต่ต้องตรวจตอนดับเครื่องแล้วออนกุญแจไว้ ว่ามีสัญญาณให้อ่านค่ากล่องเกียร์ได้ไหม แต่การวิ่งปกติ เคสอย่างนี้เคยเจออยู่นะครับ ไม่มีสัญญาณมาที่กล่องเกียร์ก็คือกล่องเกียร์อ่านค่าอะไรไม่ได้ว่าโอเคหรือไม่โอเค แต่ว่าวิ่งดีมาก เหมือนของอาจารย์โชติเปรียบเลย แค่นี้ก่อน